มาดูสีนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วความยาว41นิ้วค่ะ สีนี้เป็นสีเขียวนะคะพี่งานสวยมากๆนะ พี่ดูนะคะเนื้อลูกไม้เนื้อดีเลยค่ะพี่ซับในหน้าหนาเป็นเกรดขายทรงค่ะถ้าพี่เดินข้างนอกนะพี่เจอสีไอ้3 35 39แน่นอนไหมคะมั่นใจกับงานรุ่นนี้นะคะพี่ในรายนี้ให้พี่แค่249บาทเท่านั้นค่ะพี่คุ้มมากๆนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมพูนะคะอกหน้าผ้า50ความยาว41นิ้วค่ะพี่ดูงานชาย ชายสวยมากๆพี่บอกเลยว่าลูกค้าคือคุ้มมาก ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวนะคะพี่ด้านหลังผ้าเทพตัวเดิมผ้ายืดวุนเวฟชายเราอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยรุ่นนี้ให้พี่ไปแค่249บาทสีนี้นะคะพี่เป็นสีกรมค่ะ สีนี้เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่มันจะอมม่วงนิดๆนะคะแจ้งก่อนนะงานสวยมากๆมันจะอมม่วงนิดๆนะตัวนี้นะ สีนี้นะคะเป็นสีดำค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีดำจ้า สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชานะคะพี่ดูงานนะสวยมากๆค่ะตัวนี้ให้พี่แค่249บาทพอนะสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะพี่เป็นสีส้มอิฐนะ สีขาวค่ะพี่สีขาวจ้า สีนี้สีขาวผ้าไม่บางนะคะพี่นะพี่ดูงานนะงานสวยมากๆค่ะแล้วส่องกับไฟให้นะตัวนี้ส่องกับไฟนะคะพี่ซับในเนื้อหนาค่ะลูกไม้เกรดดีนะคะพี่ ให้พี่แค่249บาทเท่านั้นค่ะสีนี้สีขาวค่ะพี่ สีสุดท้ายค่ะพี่บนสุดจะเป็นสีบานเย็นนะคะพี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้นะคะพี่50นิ้วความยาว41นิ้วเลยจ้ะ ชายอัดพีทให้อย่างดีแล้วพี่ดูงานชายนะตัดแบบนี้นะคะพี่เป็นงานตัวแพงนะด้านหลังค่ะพี่จะเป็นผ้า ยืดวุนเวฟแบบนี้นะคะพี่ชายอัดพีทให้อย่างดีผ้าเทพตัวดีตัวเดิมใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะซักแล้วไม่ต้องรีดเนื้อทิ้งตัวพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะพี่สีนี้เรียกสีบานเย็นนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะคะพี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้50นิ้วความยาว41นิ้วค่ะ